สวัสดีค่ะวิฟฟี่ Channel มาดูคุณลุงล้างรถให้นะคะ คุณลุงเขาล้างรถให้คุณยาย ไม่เคยได้ใช้รถตั้งนาน ตั้งแต่ป่วยมานะคะไม่เคยได้ใช้รถเลย คุณลุงเห็นว่ามันสกปรกเลยล้างรถให้นะคะ แกเป็นคนขยันนะคะ แกเห็นอะไรสกปรกไม่ได้เขา จะพูดว่าเขามีระเบียบวินัยก็ใช่นะเพราะว่าพ่อแม่เขาสอนมาดีมากเลยนะคะ เขาสอนมาดีจริงๆ เขาจะสอนลูกเขาประจำเลยว่า ของเครื่องใช้อะไรถ้าหยิบออกจากที่เวลาใช้เสร็จ ก็ต้องเอา กลับมาเก็บคืนที่เดิมนะคะให้สภาพที่สะอาดเพราะว่าตอนเอาไปใช้มันสะอาด ก็ลุงแกจะสอน คุณยายอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะว่า อะไรก็ช่างถ้าเรารักษามันไว้ให้ใช้ได้นานมันก็ใช้ได้นานนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้แล้วเราไม่รู้จักทำความสะอาดแล้วก็ไม่วางไว้ที่เดิมนะคะเวลาจะใช้นะคนที่จะใช้ต่อไปถ้าหาของไม่เจอแล้วมันจะหงุดหงิดอันนี้มันเรื่องจริงนะคะ มันเรื่องจริงและอีกอย่างอ่ะบางครั้งถึงเอามาเก็บไว้ที่เดิมแต่ไม่รักษาความสะอาด คนที่จะใช้ต่อไปเขาก็มีอารมณ์เสียนะคะอันนี้คุณยายเจอมาด้วยตนเองนะคะคุณยายเคยทดสอบมาครั้งหนึ่งว่าคุณยายเอาของไปใช้แล้วเอามาเก็บไว้ที่เดิมนะคะแต่มันไม่ได้ทำความสะอาดคุณลุงเขามีความรู้สึกหงุดหงิดเขาบ่นเขาเข้าใจความรู้สึกเขานะคะเพราะว่าก่อนที่เขาจะเอามาใช้เขาต้องมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องตรวจดูว่าของที่เขาใช้น่ะ มันยังใช้งานได้ไหมทำนองนี้แหละนะคะ อันนี้คุณยายภาคภูมิใจในตัวเขาจริงๆนะคะว่ามีความรู้สึกว่าเราเลือกผู้ชายที่ไม่ผิดแล้วล่ะถึงเขาไม่หล่อไม่รวยนะคะแต่เขามีระเบียบวินัยในตัวของเขา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย จะบอกว่าได้มาจาก ผู้ปกครองก็ว่าใช่หรือจะได้มาจาก เลือดเนื้อเชื้อไขเขานี่ก็ใช่นะคะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ บุคลิกประจำบุคคลนะคะเขาเกิดมาเคยสัมภาษณ์ปู่กับย่าว่า เขาเกิดมานะเขาจำความได้แล้วเขาเริ่มรู้จัก ว่าอันไหนถูกอันไหนควรนะคะคนเราถ้าเกิดว่ารู้ว่าผิดถูกเนี่ยมันก็จำได้ตั้งแต่ 5-6 ขวบนะก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำไม่ถูกแม่ลงโทษหรือพ่อลงโทษเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราทำไม่ถูกนะนั่นแหละคือจิตใต้สำนึกมันมาจาก แต่ละบุคคลนะคะบางบุคคลเนี่ยสอนแทบตายนะบ่นจนหูฉีกถึงไอ้ปากฉีกถึงรูหูมันก็ไม่จำนะมันบางคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่บางคนแค่บอกว่าลูกครับ ลูกครับอันนั้นมันไม่ถูกนะที่หนูทำน่ะทำไมไม่ถูกผู้ปกครองอธิบายนะเด็กมันจะถามมันก็เริ่มเรียนรู้ว่าเราทำไม่ถูกจริงๆน่ะผู้ปกครองถึงได้ทำโทษเราต่อไปเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็ไม่โดนทำโทษเด็กมันก็เรียนรู้นะคะอันนี้มันเรื่องจริงนะคะแต่ไอ้ที่เล่าให้กันฟังนี่ก็คือ ว่าที่ไปที่มาของคุณลุงเขาทำไมเขามีระเบียบวินัยนะเขาไม่ใช่คนรวยแล้วก็ไม่ใช่คนหล่อนะคะ แต่เขามีระเบียบวินัยมากเลยนะ ระยะทำงานของเขาที่ทำงานที่บริษัทสบีน่าเมื่อก่อนเขาทำงานเกี่ยวกับ technician นะคือเกี่ยวกับเครื่องจักรของสบีน่านะคะคือสายการบินของประเทศเบลเยียมเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะคะคือเขาเลิกทำแล้วคือประเทศอื่นเขามาซื้อต่อเทคโอเวอร์ไปแล้วนะคะคือมาเซ้งต่อไปแล้วแต่คุณลุงเขาเป็นช่างฝีมือนะคะเขาจะรู้เทคนิคทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติเขาจะรู้นะคะเพราะเขาเรียนมาทางนี้โดยตรง เขาเลยไม่โดนไล่ออกนะคะปกติสบีน่าคนเขาคัดออกนี่หลายพันหมื่นคนแต่คุณลุงยังหลงเหลืออยู่นะคะ คนงานเก่าแก่ของสบีน่านะ มาจากหลายๆหมื่นคนนะเหลืออยู่ตอนนี้อยู่ประมาณพันกว่าคนลุงก็อยู่หนึ่งในพันนั้นนะคะ แกพยายามอธิษฐานจิตเสมอว่าอยากให้เขาไล่ออกเพราะว่า ระยะเวลาทำงานแกเยอะแล้วแต่นี่อายุแกก็60แล้วนะคะแกอยากปลดเกษียณ การปลดเกษียณเมืองนี้เนี่ยต้อง65ปีแต่ตอนนี้ลุงก็60แล้วก็ปลดเกษียณก่อนกำหนดอาจจะมีสิทธิ์ไปได้เป็นไปได้นะแกบอกว่าโอเคถ้าไม่ได้65ก็62โอเคตอนนี้ระยะทำงานของคุณลุงก็เหลือแค่ปีกว่าก็จะปลดเกษียณ คือปลดเกษียณก่อนกำหนดนะคะเห็นไหมแกก็จะทำงานตอนนี้แกดูดฝุ่น แกดูดฝุ่นให้คุณยายอยู่นะคะ เห็นไหม ก็ คุณยายก็มีความรู้สึก ดีนะคะกับเขาว่าเขาทำงานดีมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้แกกำลังดูดฝุ่นในรถให้คุณยายอยู่นะรถแกทำไปเรียบร้อยแล้วรถของเขาจะสะอาดไม่มีขี้ฝุ่นแม้แต่เส้นผม ร่วงนะคะคุณลุงเขายังจับได้เลยว่ามันเป็นมันไม่ใช่ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ของคุณยายน่ะ อะไรก็ได้คุณยายไม่ใช่ว่าคนมักง่ายนะคะคุณยายอยู่แบบ อะไรก็ได้ง่ายๆไม่ต้องเรื่องมากแต่ขอให้มีสะอาดสะอ้านนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าซกมกจนเกินไปไม่เอาอย่างนั้นก็ไม่ชอบนะ เห็นไหมเราจะมารีวิว เห็นไหมคุณยาย คุณลุงก็ทำให้นะคุณยายภาคภูมิใจมากเลยนะคะที่ได้สามีอย่างนี้เขาไม่รวยไม่หล่อนะคะแต่เขามีคุณสมบัติเป็นผู้ชายที่ดีดูแลเราดีมากเลยช่วงคุณยายติดโควิด เกือบเดือนมานะที่ช่วยตัวเองไม่ได้นะคุณลุงเขาหายก่อนเขาก็เอาเวลานั้นมาดูแลคุณยายนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงก็อาทิตย์หน้าเขาก็จะเริ่มไปทำงานได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาเก็บกักตัวเองมาเกือบ2 เดือนแล้วนะคะโควิดเขาไม่มีแล้วก็หายแล้วด้วยนะคะเขาได้ใบเขียวได้ใบผ่านเขียวแล้วของคุณยายยังอยู่ระหว่างส้มกับเขียวนะคะแต่ก็ต้องดูแลตัวเองอยู่นะคะช่วยตัวเองได้นิดๆหน่อยๆ แต่ยังไม่ออกไปไหนตอนนี้เพื่อความปลอดภัยของคนข้างนอกแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะมี sport hall นะคะข้างบ้านฝั่งโน้นเด็กนักเรียนเขาก็จะมาใช้สถานที่ตรงนี้นะคะ ออกกำลังกายไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะพาเด็กนักเรียนมาใช้ บริการตรงนี้นะคะอันนี้คือหน้าบ้านของคุณยายนะคะคุณยายอยู่ ระเบียงข้างนอกบ้านนะคะคุณยายอยู่ชั้นที่3 เห็นไหม รถ โอเค เนี่ยโอเคเราก็จะให้ดู รีวิวว่าคุณลุง เขาดูแลคุณยายดีขนาดไหนนะคะรถเอี่ยมอ่องเลยแค่นี้รถของคุณยายก็สะอาดสะอ้านมั่งแม่ชื่อรถของคุณยายชื่ออะไรรู้เปล่าอยากรู้ไหม อยากรู้กดหนึ่งเข้ามารัวๆเลยนะคะถ้าอยากรู้ กดหนึ่งเข้ามาเลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยรถของคุณยายแพทชื่อ อะไรเอ่ย เอาแบบ ชื่อมันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะคะ รถของคุณยายแพทบอกได้ตอนนี้ได้เลยนะคะ กดหัวใจเข้ามารัวๆเลยนะคะ กดหัวใจเข้ามารัวๆได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะ คุณลุงเขาตั้งชื่อรถให้คุณยายตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ว่าน้องจิ้มลิ้มเพราะว่ามันน่ารักกระทัดรัดดีนะคะเขาเลยให้จิ้มลิ้มเขาเป็นคนเลือกให้นะคะ คุณยายตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกนะขับรถรู้สึกคันนี้จะเป็นคันที่ เดี๋ยวก่อนคิดดูก่อนนะคะ1 2 3 4คันนี้คันที่5แล้วค่ะใช้รถเปลืองค่ะ เพราะว่าไปบ่อยนะคะ การที่ว่าไปบ่อยก็คือคุณยายไปทำงานมันบางครั้งก็ออกจากต่างจังหวัดนะคะงานของคุณยายออกต่างจังหวัดนะคะก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่งานของคุณยายก็แล้วแต่ยังว่าแต่ ที่จริงก็มันเป็นรถมือสองทุกครั้งเลยนะคะระยะทำงานก็ไม่เยอะนะคะแต่ครั้นี้คุณยายขับระยะยาวนะคะนานแล้วบางครั้งไม่ได้ขับเลยมันก็เสียได้นะคะ คือมีอยู่คันหนึ่งก่อนคันนี้ คุณยายไม่ค่อยได้ใช้งานคือที่ทำงานใกล้บ้านนะคะขับไปแค่ใช้ไปทำงานเป็นยานพาหนะทำงานเฉยก็จอดแช่ไว้อย่างเงี้ยตอนเย็นก็กลับระยะกิโลเมตรมันก็ไม่ค่อยได้เยอะนะคะบางครั้งมันก็อาจจะทำให้รถเสียได้บ่อยนะคะและช่วงหน้าหนาวนี่ บางครั้งคุณยายก็ไม่ได้ใช้งานบ่อยนะคะ ถ้าวันช่วงติดกับคุณลุงเขา holiday เขาก็อยู่บ้านเฉยเขาก็ไม่ต้องใช้รถเขาก็เอารถคุณยายไอ้รถเขาไปส่งรถคุณยายก็จอดไว้นิ่งๆเงี้ยเปลืองน้ำมัน เพราะว่าบ้านเรามีรถ2คันใช้คนละคันนะคะนั่นแหละคือสาเหตุบางครั้งรถก็เสียได้นะคะแต่คุณลุงเขาเป็นคนทนุถนอมเขาจะรักษาแบบ ให้ดีมากเลยเขาจะเช็คเครื่องจากมอโต้อะไรต่างๆพวกน้ำมันล้อลงล้อรถ เขาจะ ตรวจทานตลอดเพราะรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะเออ บางครั้งก็รู้สึกคันนี้จะใช้งานได้นานหน่อยนะคะเพราะว่าเราคุณยายไม่ค่อยได้ขับไปไหนมาไหนนะคะถ้าขับทางไกลก็จะเอารถคุณลุงเพราะรถคุณลุงอ่ะ มันรถใหม่นะคะมันก็มอเตอร์หรือ power ของมันก็แรงกว่าของคุณยายคุณยายมันรถเล็กๆนะคะใช้สำหรับ จังหวัดต่อจังหวัดอย่างเงี้ยแต่ข้ามจังหวัดไป 3-4 จังหวัดนี่ไม่ได้แล้ว รถมันคันเล็ก power มันไม่ถึงนะคะ เห็นไหม แกก็จะ งอกแงกๆอะไรของแกเห็นไหมเครื่องใช้เครื่องแกถ้าทำเสร็จแล้วแกก็จะเช็ดก่อนจะเก็บไว้ที่เดิมนะคะ เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเหมือนกันใช้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะ เช็ดขี้ฝุ่นดูที่ว่าอารมณ์อะไรมันสกปรกอยู่หรือเปล่าถ้ามันสกปรกแกก็จะเช็ดก่อนแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิมอันนี้คือความดีของคุณลุงเขานะคะที่รัก say hello หน่อย hello hello ขอบคุณนะคะ thank you very much ขอบคุณนะคะที่ทำความสะอาดรถให้ น่ารักจังเลย Merci beaucoup อ่ะ เราขอบคุณเขาค่ะที่ดูแลรถให้แทนเรานะคะโอเคคลิปนี้คุณยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะว่า คุณลุงเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ขอบคุณเขาไปแล้วนะคะก็ อันนี้เรา มารีวิวให้ดูว่าการอยู่ด้วยกันก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะคุณลุงเขาก็ดูแลคุณยายได้ดีมากคุณยายก็ถ้ามีโอกาสก็ที่ดูแลเขาก็เรื่อง ทำความสะอาดเรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัวเรื่องหน้าที่ของผู้หญิงเขานะคะเรื่องกับข้าวอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนเขาต้องการกินอาหารไทยเขาก็จะบอกล่วงหน้าเราก็จะทำให้เขานะไอ้เรื่องนี้คุณยายไม่เคยบกพร่องนะคะคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะก็ไม่เคยโดนตำหนินะคะ แต่เรื่องทำความสะอาดเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณยายทำเพราะคุณยายผ่าตัดหลังก้มๆเงยๆไม่ได้นะคะเขาเข้าใจเราเนี่ยเขาก็จะทำเองทุกอย่างถ้าเขาทำได้นะบางครั้งเข้าใจนะว่าเขาเหนื่อยนะคะแต่เราอยากช่วยเพราะเราช่วยไปเราเป็นหนักกว่าเขาอีก มันก็ไม่คุ้มกันนะคะคุณลุงเขาก็เลยตัดปัญหาว่าโอเคไม่ต้องทำฉันทำเองคุณยายก็เลยโชคดีไปนะคะอันนี้คือความโชคดีของคุณยายนะคะก็ เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังนะคะว่าบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ใช่ว่าโชคร้ายตลอดไปนะคะความโชคดีมันก็มีมามั่ง แต่อยู่ที่ที่เรามองเห็นหรือเปล่านะฮะสำหรับคุณยายก็ มองเห็นในสิ่งนี้นะคะถึงไม่ได้ถือว่า จะใช้ชีวิตอยู่กับคนรวยหรือคนหล่อหรือคนธรรมดา แต่เขามีน้ำใจให้เรานะคะเขามีความ รู้สึกดีๆให้เรานะคะให้ความอบอุ่นแก่เราคุณยายเลือกตรงนี้นะคะเอาที่ว่าความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันให้กันและกันเลยดูแลซึ่งกันและกันคุณยายเลือกตรงนี้ไม่ได้เลือกว่า หล่อรวย วาสนาไม่ถึงค่ะตรงนั้นนะฮะถ้าเคยถึงเคยมีเคยถึงแต่เราก็ไม่สามารถจะอยู่ตรงนั้นได้จุดนั้นได้เพราะอะไร รวยแต่เหมือนนกน้อยในกรงทอง คุณยายก็เคยผ่านมาแล้วคุณยายไม่ขอเลือกค่ะ ขอผ่านนะคะ คุณยายขอเลือกคนที่แบบอยู่ติดดินติดหญ้านะคะ แต่มีความอบอุ่นความรักที่แท้จริง ให้ใจซึ่งกันและกันจริง ๆ นะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณยายมองคุณยายเลือกแล้วนะคะ ก็โอเค คลิปนี้ก็นานพอสมควรแล้วคุณยายขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะว่า ความรู้สึกโชคดีของคุณยายก็อยู่ตรงนี้แล้วว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้หล่อไม่รวย แต่เขาดูแลคุณยายได้ดีมาก คุณยายขอบคุณนะคะ พระเจ้าที่ส่งเขามาดูแลคุณยายนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความรู้สึกดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณยายนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ วิฟี่ Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ